ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ รวดเดียว สิบห้า ใบ บอกแล้วอยู่ที่ดวง ตุ๊กตากันตนา ถูกหวยอีกแล้ว คราวนี้รวดเดียว สิบห้า ใบ รับทรัพย์จุกๆ บอกแล้วว่าอยู่ที่ดวง ตุ๊กตากันตนา ถูกหวยอีกแล้ว คราวนี้รวดเดียว สิบห้า ใบ รับทรัพย์แบบจุกๆ หลักหมื่น ทำแฟนๆฮือฮากันใหญ่ เรียกว่านาทีนี้ความดวงเฮงต้องยกให้ตุ๊กตาจิตรดา ดิษยานันท์หรือที่รู้จักกันในตุ๊กตากันตนา ผู้บริหารค่ายกันตนา ซึ่งก่อนหน้านี้เคยทำสถิติถูกหวยสามงวดติดกัน หลังจากการเรียนรู้การซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ อาทิ งวด สิบหก กันยายน ถูกเลขท้ายสองตัว เก้า ใบ ส่วนงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ถูกเลขท้ายสองตัว เลขหน้าสามตัว เลขท้ายสามตัว รวมทั้งหมด แปดสิบเก้า ใบ และงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม ถูกเลขท้ายสองตัวมาแล้ว สิบแปด ใบ ล่าสุด ซึ่งตรงกับวันออกฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกห้า งานนี้ตุ๊กตากันตนา ดวงเฮงแบบสุดๆ เพราะถูกเลขท้ายสองตัว ห้าศูนย์ ถึง สิบห้า ใบรวดเลยทีเดียว แถมรับทรัพย์ไปจุกๆ สามหมื่น บาท พร้อมกันนี้ตุ๊กตาโพสต์ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลใน ไอ จี ส่วนตัว พร้อมข้อความว่า บอกแล้วว่าอยู่ที่ดวง แฮชแท็ก ชีวิตคือละคร ละครคือชีวิต ทำเอาแฟนคลับถึงกับร้องว้าวเลยทีเดียว เพราะคุณตุ๊กตาถูกลอตเตอรี่อีกแล้ว และเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ